เรื่องแย้มคุณผู้ชมฮะปรากฏวันนี้เตยใช่ป่ะหมอเตยกับสามีโดนคุมตัวล่าสุดน้องบีชมพูนุชเอาเรียกมาหน่อย มีคนอยากจะคุยเรื่องเตยเตยเนี่ยคือคนคุมเส้นทางเงินวัดไร่ขิงเดี๋ยวขอนิดนึงนะเขาต้องการอย่าเรียกว่าแฉเลยเขาจะเล่าตัวตนเตยให้ฟังที่จำได้ว่ามีคนเคยแฉเตยอ่ะบอกว่าแม้กระทั่งกางเกงในยังไปแขวนแถวหน้ากุฏิ
อืม
ของแย้มได้อ่ะคิดดูว่าบารมีเตยกับผัวสูงกว่าเจ้าอาวาสแย้มขนาดไหนอ่ะเนี่ยนะฮะแล้ววันนี้ปรากฏว่าไอ้บ้านของหมอเตยอ่ะที่เราเคยไปอ่ะ พอเราออกอากาศปุ๊บวันรุ่งขึ้นปรากฏว่ายายเตยกันสแลนเลยใช่ป่ะ
อืมใช่
เตยกันสแลนเลยอ่ะไม่ให้ช่องแปดไปถ่ายอีกเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะแล้วเราก็พยายามถามคือปรากฏว่าวันนี้พอเตยกับสามีโดนปั๊บเนี่ยคือโดนจับปรากฏว่าทางด้านของคนที่เขาอยู่ในวัดเขาก็คงจะเริ่มกล้าพูดแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะก่อนหน้านี้คนในวัดไม่เคยกล้าพูดเห็นบอกว่าไอ้อะไรนะไอ้ตู้บริจาคอะไรต่างๆอ่ะเงินการบริหารอ่ะงานเทศกาลวัดไร่ขิงคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมที่ขอรับเป็นเงินสดอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วปรากฏว่าเงินเนี่ยมันน่าจะบีมาพอดีเลย
ค่ะ
มาแล้วนะครับน้องบี
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
พี่ครับ หวัดดีจ้าหวัดดีคุณพี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณพี่โอ้โหตอนนี้คนดูเป็นหมื่นเลยอ่ะคุณพี่อยู่วัดไร่ขิงใช่ไหม
อยู่ติดกับวัดข้างหน้าวัดที่ขิงฝั่งหน้าวัด
คุณพี่รู้จักหมอเตยไหมคุณพี่เล่าหน่อย
ถ้าถามว่ารู้จักไหม ผมเคยเห็นหน้าเขาประมาณ3-4 ครั้งแล้วก็รู้ว่าชื่ออะไรแต่ผมไม่เคยคุยกัน
ถามจริงพี่ หมอเตยเนี่ยที่บอกเป็นผู้หญิงมากบารมีกว่าแย้มอีกในวัดไร่ขิงจริงป่ะ
ในสายตาผมก็เห็นอย่างนั้นแต่ว่า
ทำไมอ่ะ
ผมไม่เคยสัมผัสกับเขา แล้วที่ชวนที่มาคุยกับผมเนี่ยมันก็จิตใจตรงกันเนี่ยว่า มีบารมี
ทำไมพี่เล่าหน่อยดิเอาเท่าที่พอเล่าได้นะ
ผมไม่รู้ข้อมูลเขาอ่ะการที่เขาผมเคยเห็นกับท่าน อดีตเจ้าวาดเนี่ย รู้สึกว่า ในสายตาผมนะรู้สึกว่า แลเกรงใจ ทั้งที่เจ้าวาดเนี่ยต้องเป็นอยู่เหนือของวัดและขิงอยู่แล้วแล้วทำไมแลในสายตาผมมันเป็นแบบนี้ผมก็ไม่รู้
เกรงใจยังไงอ่ะพี่เล่าเช่นผู้ชายเกรงใจเวลาเจอผู้หญิงคนนี้มาถึงแล้วแบบยังไงคือต้องแบบหยุดให้ผู้หญิงคนนี้พูดก่อนหรือยังไง
เหมือน
เตยเนี่ย
ในการกระทำของเขาเนี่ยนะ อีกอย่างหนึ่งแต่ผมไม่น่าจะเปิดเผยเขาได้ผลงานของวัดเนี่ย มันก็เป็นพวกเพื่อนๆผมนี่แน่ บอกแต่ว่าผมก็ไม่น่า จะออกมาพูดได้เพราะว่ามันทำงานอยู่กับวัดเดี๋ยวมันก็จะไม่มีงานทำ
อ๋อไม่แล้วผมถามนิดนึงแล้วเตยเข้านอกออกในกุฏิแย้มได้จริงไหมพี่
ถ้าในสายตาผมเห็นครั้งเดียวจริง
เอาจริงเหรอเข้ากี่โมงเข้ากี่โมง
จริง ที่ผมเห็นเนี่ยนะประมาณ ก่อนเพลนะ ก่อน 11 โมงนะผมเห็นครั้งเดียวนะ
เออเออเออ
เพราะว่าตามปกติแล้วถ้าผมไม่ได้ไปช่วยงานหลวงพ่อประจำปี9 วัน 9 คืนเนี่ย ผมจะไม่ได้เข้าวัดไปตรงนี้หรอก
อืม
ตอนนั้นผมไปปิดทองไหว้พระ
ครับ
แล้วผมก็เดินไปช่องนั้นพอดี
อืม
ก็ได้เห็นครั้งเดียวเองนะ
อืม
อืมไม่และที่เขาบอกว่าคือผู้หญิงคนนี้ดูแลเรื่องเงินต่างๆเนี่ยอันนี้เขาลือกันอย่างนั้นจริงไหมเอาลือก็ได้อะเราไม่ยืนยันว่าเขาผิดนะเออ
เรื่องนี้ก็เข้าหูผมอย่างนี้แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ผมก็ฟัง
เออ เออ
แบบเนี้ย
เข้าใจเขารวยไหมเท่าที่เราเห็นเขารวยขึ้นไหมจากเดิมขึ้นมาจนถึงปัจจุบันรวยขึ้นไหม
ทำนอง ไอ้รวยเนี่ยผมก็เพิ่งรู้จากข่าวที่มันเกิดขึ้นแล้วนี่เนี่ยไอ้เรื่องรถเรื่องอะไรอะไรเนี่ยผมเพิ่งรู้
อืม ไม่แล้วเขาแล้วสามีเขาอะที่เป็นทหารน่ะจริงๆแล้วเข้ามาข้องเกี่ยวอะไรกับวัดเยอะไหม
ไม่รู้ ผมไม่รู้จักเลย
อ๋อรู้จักแต่แย้ม
ถ้ารู้จักได้แต่ก็
เตยเตยเตยไม่ใช่แย้มโทษทีรู้จักแต่เตย
เคยเห็น4 ครั้งแต่ไม่เคยพูดกัน
เออเออ เตยเตยเตยเขาเป็นคนยังไงอะเวลาเจอถามหน่อยพี่
แม้แต่ ที่เจ้าหน้าที่เขามาควบคุมตัวไปเนี่ยอยู่ที่หมู่ผมเองเนี่ย ที่ศูนย์ค่ายลูกเสือเนี่ยผมเห็นครั้งเดียวเอง
เออ
มีตอนที่ผมไปตั้งหน่วยเลือกตั้ง ของอบต.ผมเป็นกรรมการเลือกตั้งในนั้นผมได้ไปเห็นครั้งเดียวนั่นเองเนี่ย ในค่ายลูกเสือของวัดไร่ขิงเนี่ย คือ
เออ
หมู่ผมเนี่ยผมไปตั้งหน่วยเลือกตั้งที่นั่นเลือกอบต.
ทำไม อ่ะพี่แป๊บนึงนะทำไมเขาถึงมากินมานอนอะไรแถววัดได้อ่ะทำไมอ่ะ
ไอ้เรื่องรายละเอียดเนี่ยผมไม่รู้
เออ
แต่ผมรู้เขาชื่อนี้คนอื่นเพื่อนผมก็ไม่รู้ แต่ผมเนี่ยรู้แต่ผมก็ไม่เคยคุยกับเขา
อืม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 
ใช่ คนคนนี้ผมรู้ว่าเขาชื่อนี้
เอาจริงนะเอางั้นเอาเตยพับไปก่อนเดี๋ยวจะดึกเกินถามอีกผู้หญิงคนชื่ออะไรนะน้องเกณฑ์น้องเกณฑ์พี่เคยเห็นน้องเกณฑ์ไหม
อันนี้
สวยๆอ่ะ
ผมไม่รู้เลยแต่ว่าความเป็นมาของไร่ขิงวิทยาข้างนอกเนี่ย ท่าน อะไรอะ เจ้าวาดเนี่ย
ทิดแย้ม
อดีตเจ้าวาดเนี่ย เขาเป็นครูสอนธรรมะระหว่าง คนมหา
อืม
โรงเรียนไร่ขิงวิทยาข้างนอกคืออยู่วัด
อ๋อ
เนี่ย
เออพี่เคยเจอเกณฑ์ไหมเคยไหม
ไม่เคย
อ๋อไม่เคย
ไม่รู้จักด้วย
อืมเอางั้นเอาเท่านี้เนาะเออก็คือแย้มก็น่าจะมีบารมีแหละจากที่เด็กวัดเล่าให้ฟังอ่ะถูกไหมฮะเอ้ย
ใช่
เตยเตยเตยพูดผิดเอาประมาณนี้ขอบคุณนะพี่นะ
ครับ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 
ดึกนิดนึงขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากบีเดี๋ยวได้ไปพักผ่อนขอบคุณมาก
ค่ะ
แหมจริงจริงๆถ้าให้พี่เขาใส่ไอ้โม่งแล้วก็จะคุยเยอะกว่านี้เออแม่นั้นเปิดหน้าพี่เขาพี่เขาเลยแบบไม่อยากจะคุยเลยไม่กล้าแบบอึกอึกอักอัก
เออ
บอกให้บีบอกให้ไปหาไอ้โม่งเออให้พี่เขาใส่พี่เขาได้เล่าแบบไม่ต้องกลัวโดนฟ้องนี่ฮะ นี่ บีกลับไปนอนยังแล้วนี่บี
กลับแล้วค่ะ
บีไปตามบ้านใช่ที่เราไปตามทุกวันมาที่เตยโดนจับอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือที่
เอ้าแล้วทำไมเราหาไม่เจออ่ะ
ตอนแรกอะที่เรามาเป็นค่ายลูกเสือวันแรกที่บีมาเห็นรถจอดข้างหน้าที่เป็นอัลพาร์ดกับฟอร์ดเรนเจอร์ค่ะซึ่งก็เช็คว่าเป็นรถของเตยแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นของสามี
เออ
ของคันนี้ใช่เพราะว่าเช็คแล้วเนี่ยเป็นรถของเขาแต่ว่าวันแรกที่บีเข้ามาเนี่ยพยายามเรียกไม่มีใครออกมาเลยแล้วเขาก็ปิดรั้วรอบขอบชิดเลยวันที่สองที่เขา
ครับนะบีพี่โทษทีพี่ไม่เคยเห็นแล้วคนดูหมื่นกว่าคนก็คงไม่เคยเห็นไอ้สถานที่ผู้หญิงแก่ไม่เรียกแก่นะเขาโกรธผู้หญิงคนนี้อยู่เนี่ยมันติดกับวัดไร่ขิงไม่บีอธิบายดิอยู่ไหม
มัน ไกลกันค่ะมันห่างกันประมาณสัก2 กิโล
แต่ไม่ใช่ที่ของวัดถูกไหมบี
เป็นที่ของวัดค่ะ
ที่วัดเนี่ยเอ้า
เป็นมูลนิธิวัดไร่ขิง
เป็นค่ายลูกเสือวัดไร่ขิง
แสดงว่าเย็นนี้ก็อยู่ฟรีอะดิ เอ้าก็อยู่ฟรีดิ
ใช่เป็นค่ายลูกเสือวัดไร่ขิงเพราะเขาบอก
อ้าว มีแอร์ไหมที่พักของเตยเดี๋ยวเล่าบรรยากาศฟังมีไหมอยู่ฟรีกินฟรีเลยสิถ้าอย่างนั้น
ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้เข้าไปข้างในแต่คาดการณ์ว่าน่าจะมีค่ะเพราะว่าห้องลักษณะมันเป็นห้องแถวเป็นห้องเรียงเรียงกันน่ะ คือภาพตอนแรกที่บีดูอ่ะบีดูแค่ภาพที่เขาลงใน Facebook บีก็คิดว่ามันเป็นรีสอร์ทหรือเปล่าเพราะมันเป็นห้องแบบ
อ๋อเป็นห้องนี้คุณผู้ชมดูนะฮะที่เขาไปเฮ้ยมันก็ไม่ได้หรูหรานะที่เตยเขาอยู่อ่ะใช่ป่ะเป็นเหมือนห้องแถว
ห้องเรียงเรียง ใช่ค่ะ แต่มันก็เป็นห้องแบบติดกันใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะอยู่ฟรี มันน่าจะอยู่ฟรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วที่นี่ส่วนใหญ่ใครอยู่อ่ะที่วัดอ่ะ
เขาบอกเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ถามชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนจริงๆอ่ะญาติของทิดแย้มอ่ะก็อยู่ที่นี่แต่ตอนนี้เหมือนน่าจะออกไปแล้ว
ไม่แล้วเราได้เข้าไปที่ห้องนี้ไหมหรือเข้าแม่ตำรวจเข้าได้อย่างเดียว
เขาไม่ให้เข้าค่ะ
อ๋อเหรอ
ให้อยู่ข้างนอกใช่
และไอ้ที่บอกว่าเราเคยไปอีกวันหนึ่งอ่ะพอช่องแปดออกอากาศแล้วมันกันสแลนบังเลยมันคือยังไงบี
ใช่ ก็คือตอนแรกเนี่ยค่ะคือพื้นที่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นรั้วแบบ
มันเป็นยังไงไหนเล่าดิ แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ต้นไม้
TikTok เขานึกว่าผมดูดบุหรี่อะไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาปิวอีก I love TikTok วันนี้มันเตือนบี
เดี๋ยว พี่บีทำแล้ววันนั้นอ่ะ
มันเตือน
พี่บีทำกับไออย่างเงี้ยแหละใช่
เห็นไอ้บีกำลังดูดน้ำใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วยอดตกเลย
โดน
โดนเลย
แต่คงไม่ได้มั้งเห็นหมูถ้า AI โง่ขนาดนี้นะ AI คงไม่โง่ขนาดนี้นะ
ไม่แต่หลอดพี่บีไม่ใช่แบบนี้วันนั้นอ่ะ
เป็นแบบไหน
มันเป็นแบบจุกใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
อาบีเล่าต่อพอออกอากาศเสร็จทำไมมันกันสแลนมันเกิดอะไรขึ้นบี
คือวันแรกที่เราไปอ่ะลักษณะมันจะเป็นรั้วต้นไม้อ่ะพี่พุทธแบบเนี้ยค่ะคือเรายืนแบบอย่างเงี้ยมันพอจะมองเห็นส่องกล้องอย่างเงี้ยเห็นว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้างแต่พออีกวันนึงอ่ะเขาเอาสแลนมากั้นตรงรั้วต้นไม้อ่ะมันก็เลยทำให้แบบมุมของภาพเนี่ยต่อให้เราจะเงยขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็แทบจะมองไม่เห็นข้างในเลยอะค่ะ
แสดงเขาอันนี้ถ้าถามคนทำข่าวอย่างบีกำลังบอกว่าตั้งแต่สื่อไปเจาะว่าเยเตยอยู่ที่ไหนมันพยายามจะปิดที่อยู่เลยใช่ไหมถ้างั้น
ใช่เพราะว่าบีไปแค่วันเดียวอีกวันหนึ่งไปสแลนปิดเลย เราก็เลยยิ่งสงสัยอีก
ไม่แต่ช่องอื่นก็ไปนะบีมันไม่ใช่แค่ช่อง8นี่วันนั้นน่ะที่เราออกอากาศอ่ะ
คือวันแรกที่ไปเนี่ยบีไปช่องเดียวในตอนนั้นนะคะไม่แน่ใจว่าคนอื่นตามไปหรือเปล่าแต่วันนั้นที่เราไปอ่ะเพราะว่า
เอาเหรอ
ได้ข้อมูลมาว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้แล้วก็ไปดูแล้วมันมีรถจอด
นี่เอาสแลนอย่างนี้ ไม่ละนี่คือเราไปแหกสแลนเขาเหรอบีเนี่ย
เปล่าเปล่า
เอาเหรอนึกว่า
เปล่า มันก็จะมีช่องอยู่ค่ะพี่ช่องที่แบบส่องเข้าไปเห็นได้
อืม
แต่ตอนแรกอะคิดว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วแต่พอเขามาปิดสแลน
แล้วแปลกมาก อ๋อนึกว่าเขาออกไปแล้ว
ใช่แต่พอเขามาปิดสแลนก็เลยเริ่มสงสัยว่าทำไมต้องเอาแบบสแลนมาปิด
อืมไม่แต่เป็นแหล่งข่าวเดียวคุณผู้ชมเชื่อไหมหมื่นกว่าคนที่ยังดูอยู่มันเป็นแหล่งข่าวเดียวที่นักข่าวหาตัวมันไม่เจอ อันนี้ถ้าพูดถูกไหมปกติช่องอื่นเขาไปเจาะเขาก็ต้องหาเจอบ้างอะถูกไหมในการหาแหล่งข่าวปรากฏเตยเป็นผู้หญิงเลยที่ไม่มีใครหาเจอ
อืม
แล้วอยู่ๆวันนี้ถึงไปจับถึงเจอเฮ้ยทำไมเตยเขาไม่โผล่แล้วทำไมคนข้างๆเขาไม่บอกกับพวกเราเลยอะบีไม่บอกกันนะคะว่าเตยมันอยู่ข้างในทำไมคนแถวนั้นปิดหมดอะ
ไม่แน่ใจเพราะว่าบีเข้ามาถามเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าไม่รู้จักแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในอ่ะเป็นใครมีแค่ข้อมูลที่บอกว่าเหมือนจะเป็นญาติของอดีตเจ้าอาวาสอะค่ะที่อยู่ข้างใน
อื
แต่ลักษณะเหมือนจะออกไปแล้วเพราะว่าคนข้างในอ่ะคือลักษณะพี่พุทธเขาปิดแบบรั้วรอบแล้วก็แทบจะไม่มีคนเข้าออกมาเลยอะค่ะ
ม อืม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 
คือปิดแล้วก็อยู่แค่ข้างในเห็นว่าตำรวจวันนี้บีไปคุยกับชาวบ้านอะเขาบอกว่าตำรวจอะมาซุ่มหลายวัน
เหรอ
ใช่เขาบอกว่าเนี่ย
อ๋อ
น้องรู้ไหมตำรวจเนี่ยมาจอดรออยู่ตั้งหลายวันกว่าจะเข้า
แสดงว่าตำรวจก็กำลังสงสัยว่าเยเตยน่าจะออกไปแล้วเลยต้องดักซุ่ม
เพราะว่าข้อมูลตอนแรกเหมือนจริงๆอาจจะเป็นอีกที่นึงแต่สุดท้าย
อ๋อ อื ม
พอมาที่นี่ปุ๊บอ้าวยังอยู่
อืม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  แล้วตอนนี้อะไรเมย์ว่ามา
แต่มีวันแรกอ่ะที่น้องบีไปแล้วเจอรถอ่ะรถเอาขาดที่วันนี้เอาไปด้วยอ่ะ
เออรถใครวะ
ใช่ใช่ เป็นรถชื่อของคุณเตยเลยค่ะเอาผ่าสีขาว
ที่แย้มเอาไปใช้นะใช่ป่ะ
แล้วก็
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่คนละคันกัน
รถไหนวะ อ๋อคนละคัน
เอาผ่าวันนี้ที่เขา
แล้วก็
อ๋อใช่ใช่รถที่เอาไปกองปราบ
ผัดสีขาวใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือไปเจอตั้งแต่วันแรกแล้วคันนี้แล้วก็รถฟอร์ดเรนเจอร์เป็นของสามีคุณเตย
รถหรูเลยของเขา เขาก็รวยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ เขาก็มีตังค์นะ
โอ้ยเขามีค่ายเพลงด้วยนะคะ
ใช่เพราะว่ารถอะจอดหลายคันมากพี่พุทธข้างหน้า
เยอะเลยเหรอ
ใช่หลายคัน
ชาวบ้านเขาลือไงสัมพันธ์ไงกับแย้มเอาแบบเล่าแบบไม่ต้องขึ้นศาลนะเอาเล่าแบบพอประมาณนะแบบให้พวกที่กำลังไม่นอนหมื่นกว่าคนเนี่ยเออเขาสนิทกันยังไง
ไม่คืออย่างที่คุณลุงคนเมื่อกี้บอกอะค่ะหลายคนเนี่ยคือก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเข้านอกออกในกุฏิวัดเนี่ย กุฏิเจ้าอาวาสเนี่ยได้เป็นปกติหลายคนก็เลยแบบเหมือนบางคนเนี่ยเขาบอกไม่กล้าไปถามเจ้าอาวาสว่าเป็นใครก็คิดว่าเหมือนเป็นญาติ
อืม อืม
คิดว่าเป็นญาติแล้วก็คิดว่าสนิทเพราะว่าเหมือนคุณลุงอะจริงๆคุณลุงก็พูดกับบีว่าเหมือนที่ถามเจ้าหน้าที่ในวัดเนี่ยที่เขาสนิทกันเนี่ย บางคนก็บอกว่าไม่กล้าไปถามเพราะถามแล้วเดี๋ยวจะตกงานเพราะกลัวว่า
อ๋อ
ไปล้วงลึกอะไรเขาหรือเปล่าเพราะเห็นว่าดูแบบดูสนิท
อืม อืมแสดงว่าเขาก็ต้องมีบารมีพอสมควรดิผู้หญิงคนเนี้ยในวัด
อย่างเงี้ย ใช่เพราะหลายคนก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดถึงค่ะ
อ๋อเหรอ ทุกวันนี้วัดจะมีเงินจ่ายพวกที่ทำงานให้เหรอ โดนคดีขนาดเนี้ย มีไหมถามจริง
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ยังเห็นเจ้าหน้าที่ของวัดอยู่นะคะแต่ว่าคนที่เข้าไปทำบุญเนี่ยบางตา
เยอะหายไปเยอะเลยใช่ไหมวัดไร่ขิง
ใช่ใช่ค่ะบางตาลงเลยเท่าที่ไปดูอ่ะ
เอาประมาณนี้แล้วกันขอบใจนะบีนะ โอเคเดี๋ยวให้บีไปพักแล้ว 5 ทุ่มกว่าแล้วยังไม่ได้นอนนี่บอกลุงใส่โม่งพี่อุตส่าห์เตรียมบอกว่ามันได้ดึงดูดคนลุงได้กล้าพูด
คุณลุงบอกว่าเปิดหน้าได้เลย
ไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องลุงก็แบบอักเดี๋ยวลุงโดนฟ้องเนี่ยนะฮะจริงๆวันนี้เตรียมกับน้องบีนะบอกว่าน้องบีไปหาไอ้โม่งเดี๋ยวนี้ให้แหล่งข่าวเขาได้พูดได้เต็มปากเต็มคำเนี่ยนะฮะโอเคบีเข้านอนได้เลยบีอาบน้ำอาบท่าด้วยล่ะ
ลุงบอกเปิดหน้าเลย
นี่สวยไม่อาบน้ำก็ไม่ไหวนะ <laughs> โอเคโอเคโอเคอ่ะของเราเอาประมาณนี้เนาะสำหรับการไลฟ์สดเอ๊ะวันนี้เรามีอะไรตกค้างไหมมีป่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับ
ออยสีโพสยังออยสีโพสอาจารย์ออสหรือยังออยสีโพสยัง เมื่อวานนี้หรือป่ะตอนนี้กลายเป็นอะไรนะอ้ำอาร์ต ออสอุงอิง
ออสออย <laughs> อุ้งอิงจริงๆคุณอาร์ตเขาโพสต์ขอโทษแล้วนะครับ
คือ เอาเหรอ
ใช่ครับขอโทษขอโทษทั้งคุณทักษิณขอโทษทั้งคุณอุ๊งอิงแล้วก็แท็กไปหาคุณอุ๊งอิงอีกแล้วก็ลบโพสต์แรกออกไป
อ๋อที่เขาแท็กไปหาคุณอุ๊งอิงท่านนายกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อลบแล้วเหรอ
ลบแล้วครับแต่ว่าแท็กใหม่เป็นแท็กขอโทษไป
เอาแล้วอาร์ตลบทำไมอ่ะ เห็นอาร์ตไม่ค่อยลบโพสต์ <laughs> เดี๋ยวเขาบอกเสียมแล้วมึงเสียมให้เขาตีกันอีกแล้วเนี่ยนะ <laughs> นี่ออยขึ้นยังไม่ขึ้น
ยังครับ
แสดงว่าออยหลับเนี่ยฮะ ถ้าขึ้นแล้วเนี่ยเพราะอาจารย์ออส
แต่ออยโพสต์ล่าสุด3 ชั่วโมงที่แล้วบอกว่าถึงบ้านสักทีวันนี้มีอะไรให้เสือกบ้างยังไม่ได้เสือกอะไรเลยบอกอย่างนี้
อ๋อ วันนี้ออยเข้าไปหาอาร์ตพระสุดนะเห็นหรือยัง
ใช่ใช่ครับเขาไป
ไห นดูที่มีคิว
เขาไลน์มาถามก่อนด้วยก่อนจะไปเขาบอกว่าเขาจะจำฉันได้ไหมเขาจะรู้จักฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยออยนะบอกแล้วก็ไปหา
ว่า เขาไปหาคุณอาร์ตพระสุดใช่ไหม
ใช่ไปซื้อหมูกรอบ
สารยาใช่ป่ะเอ๊ะ
ใช่ครับเซ็นทรัลศาลายา
เซ็นทรัลศาลายา
เซ็นทรัลศาลายาไปอุดหนุนคุณอาร์ตได้นะแล้วพรุ่งนี้พี่หนุ่มจะเอามาออกป่ะเนี่ย
น่าจะแบบหลังจากพี่หนุ่มหายป่วยหรือเปล่า
อ๋อตอนนี้พี่หนุ่มป่วย
ครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้เอาเท่านี้เนาะมีหลายคนบอกว่าเนี่ยเมย์กลับบ้านดึกๆเดินๆ
พี่
เอาปะ
ไหว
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 เสียงยาว
ไหวเสียงสูง
<laughs> นี่ ขอบคุณนะครับแล้วมันเตือนผมจริงนะเดี๋ยวผมต้องไปตั้งค่า18บวกใช่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปตั้งค่า18บวกก็ไม่รู้ตั้งไงเดี๋ยวต้องออกไปก่อนใช่ป่ะแล้วถึงตั้ง
มีวิธีตั้งมาอยู่ค่ะ
ใช่ครับต้องตั้งก่อนขึ้น
นอนหลับฝันดีนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าพักบ้างไลฟ์บ้างเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะครับก็เอาแบบพอวันไหนมีประเด็นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันบ้างดีกว่าเพราะบางคนก็ห่วงว่าทีมงานไม่ได้กลับบ้านคือไม่ใช่งานเขายังไม่เสร็จเนี่ยนะฮะ นี่แล้วก็เหมือนกับทำให้น่าสงสารนะเวลาแบบไลฟ์สดแล้วคนจะได้ด่าไอ้พุทธว่าเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยไม่ให้เขากลับเนี่ยนะฮะ นี่ขอบคุณนะครับหมื่นกว่าท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราลากันเอาประมาณนี้เนาะ ไม่มีประเด็นอะไรตกค้างแล้วมั้งเนาะเมาเยอะแล้วไม่รู้จะเมาเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะ อ่ะเอาประมาณนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับเดี๋ยวกดดับใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณนะครับหมื่นกว่าท่านอย่าลืมกดติดตามนะขอบคุณครับ